สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนครับ มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ อุบัติเหตุในโรงเรียนครับ ซึ่งอุบัติเหตุในโรงเรียนเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน ซึ่งอาจเกิดจากตัวนักเรียนหรือสภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนครับ 1. สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับ การหยอกล้อกันขณะเล่นขึ้นหรือลงบันได ไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เล่นด้วยความคึกคะนอง ใช้อุปกรณ์การเรียนที่ชำรุด 2. ครับ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียน ซึ่งการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียน ข้อที่ 1 ครับ ไม่เล่นกันขณะขึ้นลงบันได หรือปีนป่ายที่สูงเพราะอาจทำให้พลัดตกลงมาได้นะครับ ข้อที่ 2 ครับ ไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนหรือเล่นผาดโผนต่อไปข้อที่ 3 ไม่นำของมีคมมาเล่นครับ นี่คือการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนครับ ต่อไปข้อที่ 4 เก็บเครื่องมือหรืออุปกรณ์การเรียนที่ใช้เสร็จแล้วให้เรียบร้อย หากพบอุปกรณ์ชำรุดรีบแจ้งคุณครูทราบครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน เช่นเดินขึ้นลงบันไดให้ชิดขวา ไม่วิ่งเล่นบนอาคารเรียนนะครับ เป็นต้น ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่ 1 สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่ 2 จงยกตัวอย่างอุบัติเหตุในโรงเรียนที่นักเรียนเคยพบเจอ ให้เรียนตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ดูแลสุขภาพตัวเองครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ